ง่าเอ้ยน่ารักจังเลยเฮ้ยมังกรเพลิงนรกนี่ก็น่ารักเหมือนกันนะเนี่ย น่ารักน่ารักสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราก็กลับมาเล่นเกม Clash of Clans กันอีกเช่นเคยนะครับว้าว มาเดี๋ยวโยขอไปดูที่ฝาลกลางก่อนนะนี่ลืมไปโยบอกว่าปลดล็อกฉากเวทมนต์ได้นี่ขอเปลี่ยนหน่อยแล้วกัน นี่เป็นฉากเวทมนต์โอ้โห สวยมากตั้งแต่ทำฝาลกลางอันนี้มาเป็นเลเวล15เนี่ย โยยังไม่เคยได้ มาดูตรงนี้เลยเนี่ยไม่เคยเปลี่ยนเลยสวยมาก อู้บรรยากาศแบบสวยมากสวยงามมากมาตอนนี้โยก็มาใช้ฟุปเปอร์ มังกรเพลิงนรก ตัวนี้ถือว่าโหดมากเพลิงนรกก็เหมือนเจ้าหอคอยเพลิงนรกเหมือนกันเห็นไหมนี่ทำ damage ได้ดีเลยเรามาอ่านเจ้าตัวเพลิงนรกกัน โดดเดี่ยวแต่ไม่เดี่ยวได้มังกรเพลิงนรก นำความเหงามา แปรเปลี่ยนเป็นลำแฝงคุ้มข้างแห่งทรงพลัง ที่เพิ่มความรุนแรง เมื่อเวลาผ่านไปโอ้โหดีเลย พลังชีวิตเลือดของมันก็190แล้วก็พลังโจมตี 1,500โจมตีต่อเนื่องอู้ดีเลยดีเลยมา เรามาเริ่มเกมกันเลยดีกว่า เพื่อเป็นการเสียเวลากันและอุ๊ย บ้านนี้ดูแบบ ตีง่ายดีแต่ เริ่มไม่น่าง่ายแล้ว โอเคโยเอาบ้านหลังนี้ดีกว่าแบบมันตีง่ายดีนะ หลังนี้แหละมา เริ่มกัน ตรงนี้ก็เป็นคนเทือนนี่โจมตีเลย เครื่องอินฟรีก็กำลังซ่อมอยู่ไม่เป็นไรเราสามารถจัดการได้อยู่แล้ว โอ้โหมันปา อาคมพิษมา โอ้โหเลเวลน้อยมากเลย เลเวลน้อยมากเลยนี่จัดการไปแล้วครับ เราปล่อยหนึ่งตัวครับนี่ดูพลังของมันนี่พลัง recharge นี่ต่อเนื่องโอ้โห สวยงามจริงๆกำลังโจมตีอยู่ นี่โอ้โหดีจริงๆเลย มากำลังโจมตีนี่นี่นี่ สมแล้วที่เราได้ฟื้นมาเจ้าตัวเพลิงนรก โอเคทุกคนตายหมดแล้วมาทำการ เรามาปล่อยเยติกันตรง นี้เลยนี่เริ่มลุยแล้วครับตอนนี้ มาครับมังกรเพลิงนรกลุยไปที่ฝาละกลางเลยนี่ทำการ ลุยทันที มันกำลังโจมตีอยู่ตอนนี้ใกล้แล้วพังเรียบร้อยครับตอนนี้เริ่มพังแล้วมันพังแล้ว โอ้ไม่ได้แล้วปล่อยมังกรไฟฟ้าโดดเลย หายตัวหายตัว มังกรถ้ามังกรเพลิงนรกตายไปนี่ถือว่าเสียดายมากเลยนะ โอ้มันตายไปแล้ว เฮ้ยเหลืออยู่หนึ่งตัวตัวนี้เหลือหนึ่งตัว เฮ้ยมังกรเพลิงนรกใช้ดีนะเนี่ย แต่เลือดมันน้อยหน่อยเลือดน่ะ นี่กำลังโจมตีกำลังโจมตีอยู่นี่ อ้าวหมดเวลาโอ้โห ไม่ทันครับทุกคนแบบไม่ทันเลยอะ มาเล่นกันต่ออีกทีหนึ่งครั้งสุดท้ายอู้ตัวนี้เป็นแม่น้ำเลยแม่น้ำแบบ สวยงามนี่สินะคือ เป็นเวทมนต์อะ ธรรมชาติแห่งเวทมนต์ โอ้โหด่านนี้ทุกคนดูทุกคนด่านนี้ง่ายมากๆ <laughs> ตายแน่ตายแน่ด่านนี้แบบทุกคนดูดีๆ ดูดีนะคือแบบชิวๆเลยดูดิแถมเลเวล1เลเวล2ดูปืนใหญ่เลเวลน้อยสุดมา ไม่เป็นไรแบบขอแบบชิวๆแล้วกันครั้งนี้ขอแบบชิวๆมาเอาเครื่องไว้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้เป็น ราชินีธนูโอ้โหแบบ ชิวๆฮะชิวๆ ก็ปล่อยมังกรเพลิงนรกหนึ่งตัวดีกว่าตอนนี้ โอ้โหเร่งอาคมให้มันก็ไม่ได้อยู่ดีเพราะว่าเลือดเราเยอะอยู่แล้ว ปล่อยฝังตัวดีกว่าเอ้ยลืมไปมีเครื่องอินฟรีอยู่นี่นะ งั้นเราปล่อยแค่นี้ก่อนนะ เหมือนกับป้อมนรกเดินได้เลยฮะ ทำร้ายหมดทำร้ายหมด ปล่อยคนเถื่อนเลยครับ โอ้โหแบบชิวๆทุกคนชิวๆมาก เฮ้ยทำลายฝาละกลางอยู่โอ้โหฝาละกลางแบบ โจมตีเลือดลดแค่นี้เอง นี่พังไปฟ้า วู้ ตอนนี้ราชินีกำลังทำลายเครื่องอินฟรีอยู่มาอินฟรีพังเรียบร้อยแล้วทำลายกำแพงด่วน แล้วก็ทำการปล่อยเพลิงนรกแล้วก็มังกรตรงนี้เลย และเร่งอาคมให้แก่ตัวมังกร วู้ดีจริงๆ โอ้ทุกคนแบบด่านเลยแบบเล่นง่ายมากทุกคน ฮะพังเรียบร้อยฮู้ โอ้โห ง่ายมากด่านนี้ ขอพูดเลยนะว่า ง่ายสุดๆที่เราโจมตีน่ะเลเวลก็น้อยอะไรก็น้อย ดีจริงๆ โอเค เดี๋ยวเราเล่นต่อแล้วกันนะ ไอ้เจ้ามังกรเพลิงนรกเนี่ยเล่นมันดีนะ ต่อไปก็เป็นลูกซุปเปอร์ลูกกระจอก เหมือนว่าพลังของมัน โอ้โหยิงสามารถยิงไอ้ละไกลได้ อู้โจมตีเลยอย่างนี้ สุดยอดมา เดี๋ยวเราค่อยมาเล่นใน part หน้าแล้วกันนะ โอเคฮะ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเกม Clash of Clans นะครับ หากใครอยากดูต่อนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้โยด้วยนะครับ ตอนนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย หากน้องๆชอบ อย่าลืมกด Subscribe ให้โยด้วยนะครับ หากไม่อยากพลาดคลิปของโย อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ